Park the Bus วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในแท็กติกที่เปลี่ยนเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับท็อตแนมฮอสเปอร์เกมที่โทมัสแฟรงค์วางหมากได้เฉียบขาด จนพลิกโมเมนตัมให้ทีมกลับมาคุมจังหวะเหนือคู่แข่งทีมลุ้นแชมป์อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ไม่ใช่แค่เกมการเล่นสวนกลับธรรมดา แต่ว่าเป็นการสร้างสรรค์จังหวะต่อบอลเร็ว จากพื้นที่ด้านข้างที่ซับซ้อน มีการดึงแนวรับออกจากตำแหน่ง เปิดพื้นที่ให้ผู้เล่นเติมขึ้นมาจู่โจม และที่สำคัญคือการวางแผนเล่นงานจุดอ่อนของการเพรสซิ่ง 4-3-3 ของแมนซิตี้แบบเจาะจงในทุก detail ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ช่อง Park the Bus ไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะพาคุณไปเจอฟุตบอลในมุมที่ลึกกว่าการทำประตูทุกครั้งที่เปิดดู แท็กติกของโทมัสแฟรงค์ที่มีบทบาทสำคัญให้สเปอร์เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ ในเกมที่ท็อตแนมฮอสเปอร์พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ประตูแรกของสเปอร์ถูกตัดสินว่าเป็นลูกล้ำหน้าในตอนแรก แต่โทมัสแฟรงค์โค้ชของทีมนะไม่ได้ปล่อยให้จังหวะนั้นทำให้ทีมเสียขวัญและกำลังใจนะครับ เขายังคงกระตุ้นลูกทีมให้เล่นในแนวทางที่ได้วางแผนไว้นะ สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือการต่อบอลเร็วแบบเน้นการสร้างสรรค์เกมจากทางด้านข้างนะครับ ซึ่งนี่คือเอกลักษณ์ของแฟรงค์สมัยคุมเบรนท์ฟอร์ดอยู่แล้วนะในฤดูกาลที่แล้วแล้วที่ผ่านมานะครับ และจากที่เห็นในช่วงปรีซีซั่นเนี่ยเขาพยายามทำแนวทางนี้มาใช้กับสเปอร์ในซีซั่นปัจจุบันเช่นกัน ตัวอย่างเช่น ในเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกที่สเปอร์ถล่มเบอร์ลี่ 3-0 ประตูที่ 3 ในวันนั้นเป็นผลลัพธ์จากการต่อบอลเร็วสไตล์แฟรงค์นะครับริชาร์ลิซอนถอยต่ำลงมาเชื่อมเกม ก่อนที่ปาร์ปมาตาซาจะจ่ายบอลให้เบรนเดนจอห์นสันสอดขึ้นไปหลุดแนวรับ และทำประตูได้สำเร็จ และในเกมพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เช่นกันนะ ประตูแรกของจอห์นสันก็เกิดจากหลักการโจมตีแบบเดียวกัน แต่คราวนี้สเปอร์เลือกใช้การผสมเกมในพื้นที่ด้านข้าง โดยปรับรูปแบบการเคลื่อนที่เล็กน้อยเพื่อรับมือกับแผนเพรสซิ่ง 4-3-3 ของแมนซิตี้นะครับ ซึ่งฝั่งปลีกด้านกว้างนะจะขยับเข้ามาบีบตรงกลางทำให้แบ็คของสเปอร์มีเวลาเพิ่มเล็กน้อยในการรับบอลและตัดสินใจ ระหว่างการต่อบอลของสเปอร์นะครับ ทั้งออสการ์บ๊อบและโอมามามูชของแมนซิตี้ไม่ได้ประกบเจดสเปนและเปโดรปอโรทำให้สเปอร์สามารถฉวยโอกาสสร้างเกมบุกจากทางปอโรได้นะครับ จากนั้นโทมัสแฟรงก์ก็ใช้การเคลื่อนที่ของโมฮัมเหม็ดคูดุสและปาปซาในการดึงแนวรับของแมนซิตี้ออกจากตำแหน่ง เมื่อปอโรรับบอลคูดุสจะถอยลงมาเพื่อลากรายานอัตนูริให้หลุดออกจากตำแหน่งนะครับ และซาก็วิ่งเข้าโจมตีในช่องว่างที่เกิดขึ้น นี่คือหนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้สเปอร์สามารถเจาะเกมรับของแมนซิตี้ล้างครั้งแล้วครั้งเล่าในเกมนั้นนะครับ และคว้าชัยชนะ 2-0 ได้สำเร็จ เพราะการเคลื่อนที่แบบมีแบบแผน และการใช้พื้นที่ด้านข้างอย่างมีประสิทธิภาพคือหัวใจของแผนนี้นั่นเอง ในตัวอย่างแรกเนี่ยบทบาทของโอมามามูชในแผนเพรสซิ่งของแมนซิตี้ทำให้เปโดรปอโรมีเวลาเพิ่มขึ้น 1 จังหวะในการ control บอลนะครับ ซึ่งเพียงพอให้แบ็คขวาของสเปอร์หาช่องจ่ายให้โมฮัมเหม็ดคูดุสที่ถอยต่ำลงมาได้ อย่างไรก็ตามจังหวะบุกของสเปอร์ยังไม่เร็วพอทำให้ปาร์ปมาตาซาที่วิ่งตามขึ้นไปเนี่ยถูกรูเบนดีอาสตามเก็บได้ทัน และสุดท้ายรายานอัตนูริก็หยุดคูดุสได้ทำให้สเปอร์ต้องเริ่มการต่อบอลใหม่ตั้งแต่แดนหลัง และอีกหนึ่งตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดจากตำแหน่งยืนของมามูสที่หุบเข้ามาแคบนะตอนที่มิกกี้ฟันเดอร์เฟนส่งบอลคืนให้ผู้รักษาประตูวิคาริโอ ปีกทีมชาติอียิปต์ไม่ได้ขยับขึ้นไปกดดันปอโรนะครับ เพราะเขาต้องป้องกันเส้นทางการจ่ายบอลไปทางด้านขวาที่เออร์ลิงฮาแลนด์คอยดักอยู่ แต่จังหวะนี้โรดิโกเบนทันคูขยับหาตำแหน่งได้ฉลาดมาก ทำให้สเปอร์สามารถพาบอลไปถึงคริสเตียนโรเมโรได้ โดยที่มามูชไม่สามารถลงมาช่วยป้องกันปอโรได้ทัน นั่นทำให้โรเมโรกับเบนทันคูประสานงานกันเพื่อจ่ายบอลทะลุไปให้ปอโรที่ว่างอยู่ได้สำเร็จ เมื่อปอโรได้รับบอลในตำแหน่งที่พร้อมจะเปิดเกมบุกเนี่ยเฟสที่ 2 ของการต่อบอลเร็วของสเปอร์ก็เริ่มขึ้น เขาจ่ายคืนให้เบนทันคูทันที ซึ่งมิดฟิลด์อุรุกวัยคนนี้ก็ส่งบอลต่อเข้าไปด้านหลังของแนวรับซิตี้ตามแผนที่ซ้อมมา โมฮัมเหม็ดคูดุสถอยดึงต่ำเพื่อดึงอัตนูริให้ตามมา เปิดพื้นที่ว่างให้ปาปซาวิ่งทะลุเข้าไปโจมตีนะครับ จุดสำคัญคือซาได้เปรียบเพราะวิ่งเข้าหาบอลในจังหวะการเคลื่อนที่ ในขณะที่ดีอาร์สเนี่ยเป็นการตั้งรับแบบยืนรอรับนะฮะ แม้บอลของเบนทันคูจะน้ำหนักแรงเกินไป และซาอาจจะล้ำหน้าในจังหวะนี้ แต่มันเป็นสัญญาณชัดเจนว่าประตูของสเปอร์เนี่ยกำลังจะมาแล้วนะฮะและมันก็จะเกิดขึ้นจริงจนได้ในประตูขึ้นนำของสเปอร์ มันคือแผนเดียวกันกับที่พวกเขาพยายามใช้ตั้งแต่ครึ่งแรกมาโดยตลอดครับ การเริ่มต้นบุกครั้งนี้ก็ยังคงผ่านปอโร เพราะบทบาทของมามูชในแผนเพรสซิ่งทำให้ปอโรมีเวลาบนพื้นในการดูบอลเนี่ยเพิ่มขึ้น1จังหวะ และด้วยเทคนิคของเขา นั่นคือเวลาที่มากพอที่จะสร้างจังหวะอันตรายนะฮะ คูดุสถอยลงมาตามแผนเลยครับ เพื่อดึงนาธานอาเก้รอบนี้ที่ลงมาแทนแอตนูรินะครับออกจากตำแหน่ง เปิดพื้นที่ว่างให้ปาปซาวิ่งสอดเข้าไปโจมตีอีกครั้งหนึ่ง ปอโรส่งบอลไปยังพื้นที่เป้าหมายพอดีเป๊ะนะครับ ซาที่วิ่งมาจากด้านหลังเนี่ยจึงได้เปรียบในการเคลื่อนที่ สามารถสอดขึ้นไปชิงมงเหนือดีอาร์สและส่งบอลให้ริชาริซอนในกรอบเขตโทษ ริชาริซอนทำหน้าที่ศูนย์หน้าได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ เขาบรรจงปาดเรียดไปเสาไกลให้เบรนเนนจอห์นสันยิงจ่อๆเข้าไปแบบไม่ต้องจับ สเปอร์ขึ้นนำ1-0 และประตูนี้เองเปลี่ยนโมเมนตัมของเกมนะ และจากนั้นเจ้าปาลินยาก็ยิงประตูที่ 2 จากจังหวะเพรสซิ่งสูง ปิดเกมให้สเปอร์เอาชนะแมนซิตี้2-0 ได้สำเร็จ โทมัสแฟรงค์ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่าแกนหลัก 3 อย่างที่เขาเน้นในการเจอกับแมนซิตี้ก็คือ เกมรับที่รัดกุม ความกล้าในการบิวอัพเกม และการขึ้นเกมอย่างต่อเนื่องนะครับ รวมไปถึงการใช้ลูกตั้งเตะให้มีประสิทธิภาพ ซึ่งจังหวะประตูของจอห์นสันสะท้อนให้เห็นว่าทีมเริ่มทำได้ตามแผนที่วางไว้นะ ที่น่าสนใจคือทันทีที่จอห์นสันยิงเข้าเนี่ยผู้ตัดสินเป่าให้เป็นล้ำหน้าก่อน แฟรงก์ก็ไม่ได้กังวลนะครับ เขาส่งสัญญาณยก 2 นิ้วโป้งให้ลูกทีมนะเพื่อบอกว่าถูกแล้วเล่นแบบนี้แหละตามแผนเลยนะ และเมื่อ VAR ยืนยันว่าประตูเข้าไปแล้วจริงๆเนี่ยมันจึงกลายเป็นหมุดหมายสำคัญที่ทำให้สเปอร์ได้เปรียบ และคว้าชัยเหนือแมนซิตี้ในเกมนี้ได้ นี่คือหนึ่งในเกมที่สะท้อนให้เห็นว่าโทมัสแฟรงค์ไม่ได้มีแค่วางแท็กติกเพื่อหยุดซิตี้นะครับ แต่เขาออกแบบแผนเพื่อเจาะจุดอ่อนของคู่แข่งโดยเฉพาะ แล้วก็เล่นได้ยืดหยุ่นหลากหลายนะครับ และลูกทีมก็สามารถนำสิ่งที่แฟรงค์ถ่ายทอดเนี่ยลงไปในสนามได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการทำประตู แต่ว่าเป็นการคุมจังหวะของเกม สร้างพื้นที่สร้างความได้เปรียบ และทำให้แมนซิตี้เล่นในแบบที่พวกเขาไม่ถนัด ชัยชนะในเกมนี้ไม่เพียงแค่เพิ่มความมั่นใจให้สเปอร์นะครับ แต่ยังแสดงให้เห็นว่าพวกเขากำลังมีเครื่องมือใหม่ ในการรับมือกับทีมใหญ่ทีมระดับลุ้นแชมป์ และถ้าโทมัสแฟรงค์สามารถพัฒนาระบบนี้ขึ้นต่อไปได้ เกมนี้อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่สำหรับทีมในฤดูกาลนี้ก็เป็นได้นั่นเองนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของแท็กติกของโทมัสแฟรงค์ในเกมเอาชนะแมนซิตี้นะครับ สเปอร์มี Balance ที่ดีมากๆนะในเกมนี้ แล้วก็เล่นตามแท็กติกได้ดีมาก แล้วก็มาดูกันว่าสเปอร์ในฤดูกาลนี้ของโธมัส แฟรงค์จะเป็นอย่างไรนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคอนเทนต์ของเรากดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe หรือกด Super Thanks ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ